สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขณะนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับอยู่กับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมมา อัปเดตน้องหอยเชอรี่ให้ท่านรับชมกันนะครับ นะครับเมื่อช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมานะครับช่วงห้าทุ่มที่ผ่านมาฝนตกนะครับแรงมากเลยนะครับตกหนักเลยนะครับ ที่เขตลาดกระบังนะครับกรุงเทพมหานครของเรานะครับผม ซึ่งเดี๋ยว ดาวดินจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าฝนตกแรงขนาดนี้นะครับน้องหอยเชอรี่เขาจะอยู่ยังไงนะครับผม ซึ่ง จะเห็นว่านะครับ ฝนก็ยัง ทะลุลงมาจากสแลนที่มุงไว้นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ ยกให้สูงขึ้นแล้วนะครับผมในส่วนของ หลังคานะครับหลังคามุงสแลน เพื่อให้สามารถ ดูแลน้องเชอรี่ได้ทั่วถึงนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้ทุกท่านได้รับชมก็ จะจะ เตี้ยหน่อยนะครับจะจะเตี้ยหน่อยฝั่งนี้นะครับฝั่งกำแพงนี่ ทำให้เข้าไปดูแลยากนะครับตอนนี้ก็ ปรับใหม่แล้วนะครับสูงขึ้นนะครับด้านข้างสูง อยู่ที่เมตร เจ็ดสิบห้าเซนนะครับผมนะครับต่อเสาสูงไป นะครับ เพื่อให้ต้นไม้ได้สามารถเจริญเติบโตด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับผมเราจะพาทุกท่านนะครับไปดูในส่วนของน้องเชอรี่กันว่า ฝนตกหนักขนาดนี้เขาจะอยู่ยังไงนะครับผม น้ำแฉะหมดเลยนะครับผม หญ้าก็ จะเริ่มตายแล้วนะครับเพราะ มุงแสลนแล้วก็แสงแดดเข้าไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็จะมีบ่อน้องเชอรี่สองบ่อนะครับเป็นบ่อนี้ก็เป็นบ่อวัยรุ่นนะครับผม แล้วก็อันนั้นพ่อแม่พันธุ์ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อฟักไข่นะ ก็ได้เอา อะไรมุงไว้แล้วครับกลัวไข่เขาเปียกเดี๋ยวเรามาดูที่บ่อพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับว่า ฝนตกแรงขนาดนี้นะครับผม ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับนี่ ทะลุสแลนนะครับฝนสายฝนทะลุสแลนนะครับผม ลงมาข้างล่างเปียกหมดเลยนะครับ ส่วนน้องหอยเชอรี่นะครับผมนี่ ก็ จะเห็นว่าน้ำก็ตกลงเข้าไปในบ่อนะครับผม นะครับ น้ำตกลงไปในบ่อหอยเชอรี่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ จะเห็นว่าจอกแหนแหนแดงแหนเป็ดนะครับรวมทั้งจอกกุหลาบที่ให้ น้องหอยเชอรี่ก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะไปเก็บมาให้น้องใหม่นะครับครบเจ็ดวันพอดีนะครับผม ผมจะไปเก็บมาให้ทุกวันอาทิตย์นะครับ เก็บมาใส่ให้ไว้น้องไว้เลยใส่ไว้เต็มบ่อเลยครับแล้วพอ ผ่านไปประมาณเจ็ดวันก็จะหายร่อยหรอนะครับ นี่นะครับน้องหอยเชอรี่นะครับ ชุดนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถามว่าสแลน ที่ผม มุงไว้นะครับเป็น ค่ากรองแสงที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าทุกท่านรับชมก็จะเห็นว่า มี น้ำเล็ดลอดลงไปใน วงบ่อปูนซีเมนต์ที่เลี้ยงหอยเชอรี่อยู่เหมือนกันนะครับผม เมื่อจอกแหน เบาบางเราก็จะเห็นน้องหอยเชอรี่ได้ง่ายขึ้นนะครับผม ที่นี่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะไปดูบ่อวัยรุ่นกันบ้างนะครับว่า ฝนตกแรงขนาดนี้เขาอยู่ยังไงนะครับผมนี่ นี่เป็นบ่อวัยรุ่นนะครับผม ก็บางตัวก็กินอาหารปกตินะครับผมก็ไม่ได้ อะไรนะครับเขาเขาน่าจะชอบนะครับ ถ้าเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นี่ตอนเช้ามามาดูไข่เขาเลยว่า จะไข่เพิ่มหรือเปล่านะครับผม เมื่อสองวันที่ผ่านมา ฝนตกแรงแบบนี้เลยครับตอนกลางคืน พอตอนเช้ามาก็ไข่สี่ห้ารัง นี่เป็น ในส่วนของ หอยเชอรี่วัยรุ่นนะครับผม ก็ ใช้ชีวิตปกติครับผมมีสายฝนโปรยปรายมาบ้างนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ กระทบกระเทือนอะไรมากนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าพรุ่งนี้จะมีเสียชีวิตหรือเปล่าจากการน็อกน้ำนะครับผม น็อกน้ำฝนใหม่ๆครับผม อันนี้เป็นบ่อ ฟักไข่หอยเชอรี่นะครับทำสีทองเหมือนกันครับเป็นเปลือกสีโกโก้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านได้รับชมต่อไปนะครับว่าน้องเขาเริ่มโตหรือยังนะครับ หลังจากที่เอาปล่อยลงในบ่อฟักไข่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศฝนตกนะครับผม น้องเชอรี่ก็ยัง อยู่ปกติดีนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับขอฝากช่อง YouTube นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะคุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือนหลังจากที่ดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ